เอาล่ะสวัสดีครับผมคุณอยู่กับผม PYCSRJ ฮะและนี่คือ Dragonball Z KAKAROT นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองของเวทีศึกชิงเจ้ายุทธภพแล้วนะครับ
武道会では僕ってバレないように気をつけなきゃ。
ศึกครั้งนี้ต้องเราไม่ให้ใครรู้แน่นอนว่าเราแปลร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าไม่ได้ด้วยสิ
スーパーサイヤ人に変身するのももちろんなしだな。
โอเคปะ
vegeta さんにも言っておかないと。
ไปที่ศึกชิงเจ้ายุทธภพกันเลยเฮ้ยมันมีการ์ดว่ะเดี๋ยวขอเก็บการ์ดสักใบนะฮะ
おお、盛り上がってるみたいだな。
อ่ะในที่สุดวันเปิดศึกชิงเจ้ายุทธภพก็ที่รอคอย goku กับกูลิลินจะทดสอบผลการฝึกวิชาสุดโหดของตนสักที พวก goku ใส่ชุดฝึกของสำนักเซียนเต่าที่ผู้เฒ่าเต่าเตรียมไว้ให้เพื่อการนี้และตื่นเต้นกับการแข่งขันที่กำลังจะเริ่มขึ้น อ๋อพ่อนะฮะพ่อของเจ้า โกฮังเฮ้ยนี่มีการ์ดอยู่หนึ่งใบ ฮึบ รอบชิงชนะเลิศศึกชิงเจ้ายุทธภพครั้งที่ยี่สิบสามเป็นการปะทะกันระหว่าง goku กับมาจูเนีย ใครวะ มาจูเนียเปิดเผยว่าตนเป็นราชามา picolo ที่กลับชาติมาเกิดใหม่ทำให้เกิดความแตกตื่นไปทั่วลานประลองพระเจ้าที่ปิดบังตนเข้าร่วมการต่อสู้จึงตั้งใจจัดการกับราชา picolo แต่ถ้าทำสำเร็จพระเจ้า ซึ่งเป็นร่างยากก็จะตายไปด้วย goku ไม่ต้องการให้เป็นเช่นนั้นนะครับหากแต่เพียงการต่อสู้ต้องตัดสินกันแค่นั้นเองโอเค โอเคไป ไปโรยเควกเลยดีกว่าคุณพ่อจะกลับมาแล้วด้วย
えっと、
เอาละไม่ลืมอะไรแล้วใช่ไหม
忘れ物はな。
จากนี้ไปจะไม่สามารถใช้งานส่วนต่อไปจนกว่าจะเคลียร์เกมสำเร็จการทำอาหารคอร์สของจีจี้การพัฒนาแอคคาและหุ่นยนต์เดินสองขาของบูมาการรายงานเรื่องใบฝึกวิชาของเซียนเต่าโอเคเตรียมพร้อมแล้ว
大丈夫だ。
โอเคไม่เป็นไรเอาละทุกคนรออยู่ที่ไหนนะ
さてと。
ไปหาทุกคนกันเลยดีกว่านะครับ โอ้โหใส่แว่นอย่างเฟี้ยว ขอลอตเตอรี่ใบเดี๋ยวพวก
あ、
อ่ะ
いたいた。
อยู่นั่นไง
ご飯
หัวหัง
遅かったじゃないか。
ช้าจังเลยนะ
へへ、
ขอโทษครับ
すみません。
ว่าแต่คนเยอะมากเลยนะครับ
ところですごい人ですね。
ほんとね。
จริงด้วยอ่ะอืมน่ารำคาญอ่ะ
ああ、うっとうしい。
โอ้โหบูมาเราเริ่มรำคาญคนเยอะนะครับ โอ้ อะไรวะคนแตกตื่นอะไรกันวะ มิสเตอร์ซาตานอ๋อมิสเตอร์ซาตานมา มิสเตอร์ซาตานมาถึงแล้วล่ะ วู้ไปแล้วจ้า
ミスター・サタンか。
ฮะมิสเตอร์ซาตานเหรอ
へへ、地球を救ったヒーローのお出ましらしいぞ。
<laughs> ฮีโร่ที่ช่วยโลกปรากฏตัวแล้วล่ะ โอ้โห ซาตานนะฮะ ผู้ที่ล้มเซลล์ได้ แฟนซาตานทั่วโลกขอโทษที่ทำให้รอ กูมาแล้วเว้ย วู้ฮู้ ซาตาน ซาตานโอ้โหตะโกนลอกลิไอ้อะไรตะโกนเรียกร้องนะฮะ
すごい人気なのね。
ยอดนิยมจริงๆเลยนะเนี่ยมิสเตอร์ซาตานอ่ะ อ่ะ
ピッコロさんだ。
คุณ picolo
ピッコロさん、
คุณ picolo
お父さん見ませんでしたか？
เห็นคุณพ่อไหมครับ
ああ、
ฮะ
見ていない。
ไม่เห็น มันจะขึมดึงใส่ทำไมวะ
しかしお前、
ว่าแต่เจ้าคิดจะลงแข่งในชุดนั้นเหรอโกฮัง
そんな格好で出る気か、ご飯。
どうしたんだべか、悟空さは。
เออนั่งเขาเป็นอะไรไปหนอ goku
もう選手の控室に行ってるだべか。
หรือว่าจะไปอยู่ในห้องเก็บตัวของผู้แข่งขันแล้วน่ะ มาแล้วนะครับ นี่
へへ。
ฮ่าฮ่า
よっほー。
ว่าไง ว่าไงทุกคน
波乱の天下一武道会、
ศึกชิงเจ้ายุทธภพแสนวุ่นวายแผนลับของพ่อมดบาบิดี้
魔導士バビディの暗躍。
อ๋อพ่อมดบาบิดี้นะครับตัวร้ายภาคนี้เลย
孫
เจอซุน
おい。
เฮ้ย เอ้ย ฮ่าฮ่า
結構変わっちまったかな、みんな。
เปลี่ยนไปเยอะเลยทุกคน
でも元気だったか？
ว่าแต่สบายดีกันไหมน่ะ ฮะ
ご、
เฮ้
悟空さ。
goku
よう帰ってきたの。
อ๋อกลับมาแล้วเหรอผู้เฒ่าเต่า นะ
孫くん。
ซุนคุง โก
悟空。
goku goku คุณพ่อครับ
お父さん。あ
ฮะ
へへへへ。
ฮ่าฮ่า
ん？
เอ๊ะ อะไรน่ะ
ごて、
โกเทน
お父さんだぞ。
คุณพ่อไงเหรอลูกนั่นแหละคือพ่อของมึง โอ้
そっくりだと思ったらオラの子か。
คิดอยู่ว่าเหมือนเปียบเลยที่แท้ก็ลูกฉันเหรอ ไม่ใช่ลูกมึงก็ลูกคนข้างบ้านแหละ
え、なんだ御殿、
อ้าวอ้าวเป็นไรไปโกเทนเขินเหรอ
おめえ恥ずかしいのけ？御殿か。
โกเทนเหรอเป็นชื่อที่ดีเลยนะ
いい名前だな。いやー、にじゅうよじかんじゃぞ、よいな。
ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะเข้าใจนะ
ありがとう、占いババア。
อ๋อขอบคุณนะไม่เท่าหมอดู ขึ้นมาบโลกได้แค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะโกฮังตามข้อตกลงเอ้ยโกเทเอ้ย goku ตามข้อตกลงนะครับ
それじゃ
งั้นพอเรามาส่งแค่นี้นะ
私たちはここまでね。みんな
ทุกคนก็เผาๆหน่อยนะ
ほどほどにね。
はい、
ครับ
それじゃあ
งั้นไปละครับ
行ってきます。
ลงแข่งกี่คนอะสองสี่หกหกคนนะครับ
なあ、ゴテン、
นี่โกเทน
ちょっとこの辺りを探索しようぜ。
เราไปสำรวจแถวๆนี้กันหน่อยไหม
面白そうだね。
เออน่าสนุกจังเลยไปกันเลยไปกันเลย
行こう行こう。よーし、ゴテン、
ดีละโกเทนเราไปทางนู้นกันเถอะ
あっちを見てみようぜ。
ไอเด็กสองแสบนะฮะ ตัวแสบเลยทั้งทั้งทั้งโกเทนนะครับ
トランクスくん、
ทั้งคุงอย่าทิ้งไว้คนเดียวสิ
置いてかないでよ。
โอเคไปแล้วได้สองคนนั่น เฮ้ย ผมได้รับบทเป็นโกเทนว่ะ เปิดชาวศึกชิงเจ้ายุทธภพไปหาทรังกันเถอะ
トランクスくんいた。屋台も出てるし面白そう。
เดี๋ยวนะ ที่นี่มันมีที่ฝึกไอ้วิชาไหมเนี่ย สักครู่นะครับ อ๋อนี่ไงทรัง โอเค มาจะทรัง อะไรวะ คุกเฮานะฮะร้านอาหารไปร้านอาหารนะแถวนี้
あ、ゴテン、
ฮะโกเทน
見ろよ、いろんな屋台が出てるぜ。
มีร้านค้าเยอะแยะเลย
うん。
อืม
お母さんに何か買ってもらおうかな。
ให้คุณแม่ซื้ออะไรหน่อยดีกว่านะ
そうだな。
นั่นน่ะสิ
まずは一通り見てから決めようぜ。
ก็เดินดูให้ทั่วก่อนเราค่อยเลือกกันเถอะ
うん、
อืม
そうしよ
ตามนั้นเลย
おお、
ฮะ
あっちはなんだ？
ทางทาง ทางนั้นมันมี ไอ้ทางนั้นมันมีอะไรน่ะ ไอ้ทางนี้ตัว ตัวนำเลยนะครับผมหัวโจก หัวโจก อ้าว ทางหายไปอะ ลองชวนทั้งคุยกันเถอะ ไอ้เหี้ยนี่ต้องชวนคุย คุยเดียวเลย มาดูสิ
やっぱ俺たちも早くみんなと戦いたいよな。
พวกเราก็อยากลองต่อสู้กับทุกๆคน เร็วๆจังเลยเนาะ
う。兄ちゃんとvegeta おじさんには
แต่เอาชนะพี่กับลุง vegeta ไม่ได้หรอก
勝てないけどね。
うーん。
อ่า เดี๋ยวโตขึ้นก็เอาชนะได้นะ
まあ、大きくなったら勝てるさ。
คงงั้นมั้งนะโกเทน
多分、あっちを見てみようぜ。
ลอง เราลองมาดูทางนู้นกัน ไอ้เหี้ยจะให้อย่าบอกนะว่าให้กูวิ่งให้กูวิ่งอย่างงี้ทั้งเกมอะ ตามหาทรังตรงย่านแผงลอยกันเถอะ โอ้โห โคตรน่าเบื่อ เหี้ยอะไรเนี่ย
やばい。
มันแย่สิ
ママたちが俺たちのこと探してるみたいだ。
ดูเหมือนพวกคุณแม่จะตามหาพวกเราอยู่อะ
怒ってたら
ถ้าคุณแม่โกรธเอาแล้วก็เดี๋ยวจะไม่ซื้อของให้ตามร้านต่างๆให้นะสิ
屋台でいろいろ買ってもらえなくなっちゃうよ。
จะเอาไงดีนะ
よし、
ถ้างั้นเราจะเป็นว่านายหลงทางดูแล้วกัน
迷子になってたことにしようぜ。
แล้วฉันเป็นคนตามหาโกเทนนะ
俺、ゴテンを探してたことにするから。
え
เอ๊ะ
ー、僕が迷子になるの？
เอ๊ะผมเป็นเด็กหลงทางเหรอครับ
しょうがないだろ。
<coughs> ช่วยไม่ได้นี่นะก็ฉันอายุมากกว่านะก็ต้องเป็นคนตามหา
年上の俺が探してた方がそれっぽいし。
มันดูเข้าท่ากว่าไงล่ะ
じゃあな、ゴテン。
เดี๋ยวเจอกัน เจอกันนะโกเทน
もうずるいよ、
ขี้โกงนี่ทรังคุง
トランクスくん。
อืม ทรังนี่อายุมากกว่าโกเทนนะครับ โอเค ไล่ตามทรังกันเถอะ โอ้โห จีจี้แล้วบูมา ชิปหายแล้ว ดูสิ
よう、ゴテン、やっと会えたな。
ไงโกเทน เราเจอสักทีนะ
うん、
<laughs> ผมพลัดหลงกับทั้งคุงนะครับ
僕ちょっとトランクスくんとはぐれちゃって。
เออ
そんなこと言って
ปากว่าอย่าง แต่ทั้งสองคนก็เดินไปแถวร้านค้าแถวนั้นมาใช่ไหมล่ะ
二人でその辺の屋台とか見て歩いてたんでしょう。
え？
ฮะ เอ๊ะ
どうしてわかっちゃったの？
ทำไมถึงรู้ล่ะครับ
バカゴテン、言うなって。
กูบ้าแล้วโกเทน กูบอกว่าห้ามพูดไง
やっぱりそうだか、ゴテンちゃん。
เป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอโกเทน
嘘はダメだべ。
โกหกเป็นสิ่งไม่ดีนะลูก
そうよトランクス。
<laughs> ใช่แล้วทั้งลูกก็อายุมากกว่า
あんたも年上なんだからフラフラしないの。
อย่าวุ่นวายนะ
ご、
เอ๊ะ
ごめんなさ
ขอโทษครับ
い。
じゃあ
เอาละ
そろそろ試合会場に行きましょうか。だな。
งั้นได้เวลาไปลานประลองแล้วนะ นั่นสินะ
これ以上遅くなったら席がなくなっちまうべ。
จะไปช้าเดี๋ยวจะไม่มีที่นั่งหรอก เข้าใจนะโกเทนจัง
ゴテンちゃん、いいだな。
ไปวะเฮ้ย กูได้เข้าเวลาประลองแล้วว่ะ ไอ้เฮียเล่นอยู่พวกนี้แม่งน่าเบื่อดีชิบหายเลย โอเค เข้าไปที่เวทีศึกชิงเจ้ายุทธภพกันเถอะ ไป วู้ <coughs> ในอีกหนึ่งท่า goku มุ่งหน้าไปยังลานประลองรอบคัดเลือก โอ้โห เราสู้เยอะเว้ย โอ้โหนักสู้เพียบเลย โอ้โห
たくさんいるな。
<coughs> เพียบเลย
お集まりの皆さん、
ทุกท่านที่มารวมตัวกันจากนี้ไปจะเริ่มรอบคัดเลือกของศึกชิงเจ้ายุทธภพครับ
それではただいまより天下一武道会の予選を始めます。今大会の参加者数は例年より多くなっております。その中で出場できるのは
ครั้งนี้มีผู้เข้าแข่งขันมากกว่าปีที่ผ่านมา ผู้ที่มีสิทธิ์เข้าแข่งขันนั้น
予選を勝ち抜いた
จะมีแค่ผู้ชนะในรอบคัดเลือกเพียงสิบหกคนเท่านั้น
わずかじゅうろくめいの選手
<coughs>
ですが、
แต่ว่ามิสเตอร์ซาตานผู้เป็นแชมเปี้ยน
チャンピオンであるミスター・サタン氏は
สามารถเข้าแข่งขันได้โดยไม่มีเงื่อนไขครับ
無条件で出場できることになっておりますので、
<coughs> เหรอ
残るじゅうごめいをただいまから選ばせていただきます。例によって予選は公正を期すため
เราจะมาคัดเลือกสิบห้าคนที่เหลือกันนับบัดนี้ครับผม เพื่อให้เป็นการคัดเลือกเป็นไปอย่างยุติธรรม
パンチマシンを使って行います。パンチマシンの数値の高い順にじゅうごめいまでが予選を通過できます。
เราจะใช้พันแมชชีนครับ สิบห้า คนที่ได้อันดับสูงสุดตามค่าของพันแมชชีน จะเป็นผู้ผ่านเข้ารอบคัดเลือกครับผม
パンチマシン
พันแมชชีน
なんだそりゃ。
อะไรนะ
果たして
เอาละจะมีผู้เข้าแข่งขันที่ทำตัวเลขได้เหนือกว่ามิสเตอร์ซาตานแชมเปี้ยนของเราปรากฏอยู่ปรากฏตัวอยู่หรือไม่
チャンピオンであるミスター・サタンの数値を超える選手が現れるのか、期待してまいりましょう。
มาลุ้นมาพร้อมกันไปไปกันเลยครับถ้าอย่างนั้น
それでは天下一武道会
ขอเริ่มศึกชิงเจ้ายุทธภพรอบคัดเลือกณบัดนี้วู้ฮู้
予選を開始いたします。
มาว่ะ มาดูซิ รอบคัดเลือกศึกชิงเจ้ายุทธภพได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ แต่ถ้าพวกโกฮังที่มีพลังเหนือชั้นได้ผ่านรอบคัดเลือกไปอย่างง่ายดายโดยไม่มีปัญหา
みんな予選突破できて
ดีจังที่ทุกคนผ่านเข้ารอบมาได้น่ะ
よかったですね。ま、
<laughs> อ่ะ
楽勝だったな。
ของกล้วยๆนี่
ん？
หึ อะไรเนี่ย เอ้ยพวกพวกมึงเป็นใครเนี่ย ชินกับคิบิโตะสวัสดีครับ
こんにちは。あなたが孫悟空さんですね。
คุณคือซุน goku สินะครับ
な、なぜオラのことを？
อะทำไมรู้จักทำไมถึงรู้จักฉันล่ะ
噂を聞いたことがありましてね。
เคยได้ยินคำล่ำลือนะครับ
ぜひ、
ถ้าเป็นไม่ได้ขอจับมือสักหน่อยครับอ๋อ
握手だけでも。
よろしく。
อ๋อยินดีที่รู้จักนะ
なるほど。
อ๋ออย่างนี้นี่เองจิตใจดีงามสมคำล่ำลือจริง
噂通りいい魂をお持ちだ。
え？
ๆหึ
では、失礼します。
งั้นขอตัวละครับ ไปแล้วจ้าใครที่ไหนก็ไม่รู้มาขอจับมือ
何者だ、孫。
ใครนะซุน
わからねえ。
ไม่รู้สิแต่ว่านะ
だが、オラたちだけが楽勝の試合じゃなくなったっていうことは間違いねえだろうな。あの二人以外は大したことはなさそうだが。
ดูเหมือนคงจะไม่ใช่การแข่งขันที่พวกเราเอาชนะกันง่ายๆแล้วล่ะ ดูเหมือนสองคนนั้นน่ะ ก็ไม่มีใครน่าสนใจเลย
なんだあいつら。
อะไรอะไรอะไรกันนะเจ้าพวกนั้น
目つき悪いな。
สายตาโหดมาก เต็มที่มากเกินไปหรือเปล่า
力入りすぎてんじゃねえか。
ยามูกะ ซูโปโปวิทโอ้โหซูฮะซูโปโปวิท
かくして始まった天下一武道会。
ศึกชิงเจ้ายุทธภพได้เริ่มขึ้นเช่นนี้
抽選の結果、
ถูกการจับฉลากเหล่านักรบแทรกกระจายตัวกันไปอย่างลงตัว
Z 選手たちはうまくばらけることができた。
だが
แต่ว่า
いっかい戦のだいろく試合では
ในการแข่งขันนัดที่หกรอบที่หนึ่ง goku กับ vegeta ต้องมาเจอกันทันที
悟空とvegeta がいきなりぶつかるという
เป็นผลการจับฉลากที่เอาเรื่องทีเดียว
波乱の抽選結果となった。
อ้าวเจอกันแล้วคู่นี้ว่ะ
そしていっかい戦が始まり、
รอบที่หนึ่ง ก็เริ่มต้นขึ้นในการแข่งขันนัดที่หนึ่งกูริลินสามารถเอาชนะได้อย่างง่ายดาย
だいいち試合はクリリンがあっさりと勝ち抜きを決めた。
เออ
続いてだいに試合は
ตามด้วยการแข่งคู่ที่สองการเจอกันระหว่าง
picolo と謎の少年シンの対戦となった。
picolo และชินเด็กชายปริศนา เออ
しかし。
แต่ว่า
ど、どうしてだ。
ทำไมรู้สึกว่าจะต่อสู้กับเจ้านี่ลำบากทั้งๆที่เพิ่งเจอกันเป็นครั้งแรกนะ
こいつとはなぜか戦いにくい。は、初めて会ったやつなのに。な、
เจ้าเจ้า
何者なのだ
เจ้านี่มันเป็นใครกันแน่เนี่ย
一体こいつは。
ฮะ
そのうちわかりますよ。
เดี๋ยวก็จะได้รู้ครับแต่ตอนนี้มา
でも今はゲームを楽しみましょう。
เรามาสนุกกับเกมกันก่อนเถอะ
す、
ครับ
すまない。
ขอโทษ
棄権する。
ขอสละสิทธิ์ละเฮ้ยเอ๊ะ
あ、あの、
สละสิทธิ์เหรอแปลว่าไม่สู้เหรอครับ
棄権って戦わないんですか？そうだ。
ใช่
そうか。
จริงสินะ
彼は元この星の神。
เดิมเขาเป็นพระเจ้าของดาวดวงนี้ผมเริ่มรู้สึกอะไรเกี่ยวกับเราขึ้นมาละสิ
なんとなく私のことを感づき始めているのかも。
ไอ้เฮียมันถ้างั้น
ではどんどん行きましょう。
เราไปกันต่อเลยครับผมการต่อสู้
次はだいさん試合です。
รอบการแข่งขันนัดที่สาม
ビーデル選手対スポポビッチ選手。
ผู้เข้าแข่งขันบีเดล กับผู้เข้าแข่งขันซูโปโปวิชซูโปโปวิชไอสัตว์ชื่อแปลกๆอาจจะไม่ใช่ก็ได้ละ
間違っているかもしれんが、あんたはまさか。
หรือว่าท่านคือ
何でしょうか。
อะไรเหรอครับอย่า
ま、まさか、だ、
อย่าบอกนะว่าเป็นท่านไคโอนะ
大海王様では。
いいえ、
เดี๋ยวเปล่าไม่ใช่หรอกครับ
違いますよ。
海王神様だ。
ท่านไคโอชินต่างหากครับฮะ
海王神？
ไคโอชินเหรอ
一応黙っていてください。
เก็บเป็นความลับไว้ก่อนนะครับ
今は知られたくありませんから。
ตอนนี้ยังไม่อยากให้ใครรู้นะครับ
よ、
เนอะ
よにんの海王様の頂点に立つ
ท่านไคโอชิน ที่อยู่เหนือกว่าท่านไคโอทั้งสี่
大海王様。さらにその上に
เคยได้ยิน
海王様たちの神がいるという
ว่าท่านไคโอน่ะ ยังมีเทพอยู่อีกด้วย
噂を聞いたことはあったが。
ที่เขาร่ำลือกัน
どうした picolo。
อ๋อนายเป็นอะ
あいつがなんか生意気言いやがったんか。
นายเป็นอะไรเหรอ picolo เหมือนนายพูดโอหังใส่นายเหรอ
ビシッと
ฉันจะไปตอบต่อกลับให้เอาไหมล่ะ
文句言ってきてやろうか。
よ、よせ！
ปะเปล่าอย่านะ
何も言うな。
อย่าพูดอะไรนะขอร้องละ
頼む、
อย่าพูดอะไรเลยนะ
何も言うなよ。
ขอร้องเลย goku อืม goku เริ่มสงสัยนะฮะ
その続くだいさん試合で
การแข่งขันนัดที่สามบีเดลต่อสู้กับโปโปวิชซูโปโปวิชชื่อแม่งเหี้ยโคตรโคตรเสียงไง
ビーデルはスポポビッチと戦っていた。実力は相手を完全に上回っていたビーデルだったが、
พอพูดถึงพลังบีเดลเหนือกว่าคู่ต่อสู้อย่างมาก แต่ซูโซแต่ซูโปโปวิชนะที่ผิดปกติก็เข้ามาก็ก็เข้ามาเล่นงานเรื่อยๆบีเดลสมเลยไอ้เหี้ยโอ้โหตัวเบลเลอร์เลยอ่ะลุกขึ้นเร็วบีเดลฮะมันจะไหวไหมนะ
異常なタフさを見せるスポポビッチに追い詰められていく。
やつは自分の能力を
ดูเหมือนเขาจะมีพลังที่เหนือความสามารถของตัวเองเยอะเลยนะ
はるかに超えた力を持ってしまってるらしい。
ไม่เข้าใจแฮะมันเป็นยังไงกันแน่เนี่ย
かねえ、どういうことだ？
จะ
あの野郎！
จะบ้านั่น
ま、
もう十分頑張った。
พยายามเพียงพอแล้วยอมแพ้เถอะ
降参しろ。降参するんだビーデルさん。
ยอมแพ้ได้แล้วคุณเบเดียว ไม่
嫌だ。
ไม่ยอม ฉันไม่มีทางยอมแพ้หรอก
対降参なんか。
เออ เราสู้ให้ขาดใจตายไปข้างนึงอะ อ้าวไอ้ซูโปโปวิมันมันแพ้อะไรวะนะมาแล้วโอ้โหทุบโอ้โหทุบหน้าทีนึง หลับ หลับเลย โอ้โหเหยียบ เหยียบนะฮะอ้า ชิบหายแล้ว
おのれ、
กะแก
もう許さんぞ。
ยกโทษให้เราโว้ยเอ้ยจะบ้านั่น
あのクソ野郎。
เฮ้ยเฮ้ย
お、おい、
เฮ้ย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 
それまずいぞ。落ち着け、ご飯。
อย่างนั้นก็เป็นเรื่องสิใจเย็นโกหังไม่ครับ
お遊びはそこまでにしろ、
เลิกเล่นได้แล้วซูโปโปวิช
スポポビッチ。我々のするべきことはこんなことではないはずだ。さっさと勝ってしまえ。
สิ่งสิ่งที่พวกเราต้องทำไม่ใช่สิ่งนี้นะ รีบๆชนะซะ <laughs> โอเคก็ได้ จับโยนโอเคตก
じょ、場外
ออกนอกเวทีอ่าผู้เข้าแข่งขันซูโปโปวิชชนะครับ
スポポビッチ選手の勝ちです。
โอเคใครที่
ビーデルさん。
คุณบีเดล ก็คือว่าใครออกนอกสนามก็จะเป็นผู้แพ้นะครับในศึกชิงเจ้ายุทธภพ
スポポビッチ、
ซูโปโปวิช
許さないぞ貴様だけは。
ฉันไม่ยกโทษให้แกแน่ จำใส่กระโหลกเอาไว้ซะ
分かったな。
มันมันก็ไม่ได้เกรงกลัวอะไรนะครับ
担架を呼びましょう。
いえ、
เรียกเปเลยนะครับ
僕が運びます。
ไม่ ไม่ต้องผมผมจะอุ้มไปเองอย่าเคสุภาพบุรุษสัสสัส โคตรโคตรเฟี้ยวพ่อหนุ่ม กูยังไม่เล่นเฮียเลยมึงคุยกันเป็นสิบเจ็ดนาทีแล้วเนี่ย นะ อ๋อมีพระ
あいつを、
จะ จัดการ
あいつを、
เจ้านั่นนะ
やっつけて。
うん。
อืม
次の試合で勝てば、
ถ้าชนะในนัดต่อไปจะได้ไปเจอเจ้านั่นในรอบที่สองน่ะ
にかい戦目はあいつと当たる。わ、
โกหัง
先頭取ってきたぞ。
เอาถั่วเซียนมาแล้ว
よかった。
ดีเลย โอเคครับคุณพ่อเดี๋ยวรบกวนออกไปแป๊บนึงนะฮะ
ビーデルさん、騙されたと思って、
คุณวีเดล ยอมโดน
この豆食べてみて。
ยอมโดนหรอกว่ากินถั่วนี่ดูสิ
あ、
ถ้า
あなたのことだから、
ถ้าเป็น ของของนายแล้วก็
きっと
ผมคิดว่าเรื่องมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นแน่นอนใช่ไหมล่ะ
何か不思議なことが起こるんでしょう。
うん。
อืม คุณพ่อรบกวนออกไปแป๊บนึงฮะผมจะมอบถั่วอันใหม่ <laughs> ให้คุณวีเดล
もう大丈夫。でも、
ไม่เป็นไรแล้วแต่อยู่นี่สักพักนะเดี๋ยวก็จะดีขึ้นเองละ
しばらくここで休んでた方がいいと思う。
ありがとう、ごはんくん。
ขอบคุณนะโกฮังคุง
じゃ、みんな待ってるから。
งั้นงั้นขอตัวนะทุกคนรออยู่น่ะ ไปแล้วนะกับพ่อของเขา ผมนอนซมเลยนะโดนไอ้เจ้านั่งกระทืบ <coughs> เฮ้ย อ๋อฟื้นตัวคิดว่าตายเวน อ่าหายแล้ว <coughs> โอเค บีเดลน่าจะไปดูโกฮังนะครับ
頑張ってね、ごはんくん。
สู้ๆนะโกฮังคุง เขาน่าจะไปดูโกฮังนะครับ ใครวะเนี่ยเฮ้ย
続いて始まっただいよん試合。
ต่อไปรอบการแข่งขันนัดที่สี่โกฮังประจันหน้ากับคิบิโตะ
ご飯はキビトと対峙していた。
มาวะ
スーパーサイヤ人とやらになるのだ。
แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าอะแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าอะไรนั่นสิ
もしもの場合、
อยากทดสอบด้วยว่าหากเกิดอะไรขึ้น
本当に私たちの助けとなるのか試してみたい。
นายจะช่วยเหลือพวกเราได้จริงๆหรือเปล่า
え、
หึ
ど、
ทำไมรู้เรื่องซุปเปอร์ไซย่าด้วยล่ะ
どうしてスーパーサイヤ人のことを、
แล้วช่วยเหลือเรื่องได้หรือเปล่านั่น
それに助けになるのかって。
มันหมายความว่าอะไรกันนะครับ
そのことはいずれすぐわかる。
เรื่องนั้นสักวันจะได้รู้เอง
まずはスーパーサイヤ人の実力を見たいのだ。
ก่อนอื่นอยากจะขอดูพลังที่แท้จริงของซุปเปอร์ไซย่าหน่อยนะ
ちょ、
อย่าอย่าล้อเล่นสิครับ
冗談じゃないですよ。こんなみんなの前でスーパーサイヤ人になんて。
จะเป็นซุปเปอร์ไซย่าต่อหน้าคนเยอะแยะอย่างนี้เนี่ยนะ
なんだよ、なんか話してんな。
อะไรนะพวกนั้นเขาคุยพวกนั้นเขาคุยเหี้ยอะไรกันนะ
スーパーサイヤ人になれ
เจ้านั่นบอกให้แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าน่ะสิ
さあ、あいつ。
ご飯。
โกฮัง
picolo さん。
คุณ picolo พยักหน้าให้แล้วฮะ
な、なんだ picolo。
อะไรนะ picolo
なんかあるんか？
นายมีอะไรงั้นเหรอ
な、
มา ไม่รู้
何かはわからない。
ไม่รู้ว่าอะไรแต่
だが。
แต่ว่านะ
ごはんさんを利用させていただきます。
จะขอให้คุณโกจะขอใช้คุณโกฮังหน่อยนะครับยังไงขออภัยอย่างสูงครับ
申し訳ありません。そして皆さんはこれから何が起こっても
แต่ขอร้องนะครับว่าต่อจากนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
しばらく動かないでいただきたいのです。
ขอให้ทุกท่านอย่าเคลื่อนไหวสักพักนะครับ
どうかよろしく。
ได้โปรดละ
な、何？
อะ อะไรนะ
どういうことだ？
ไอ้นี่มันคือเรื่องอะไรกันเนี่ย
わけのわからないやつの言うことなど危険。
ใครจะไปฟังที่เจ้าตัวนั้นพูดอะไรไม่รู้เรื่องเล่า
正体を言え。
บอกมาซะว่านายเป็นใคร
こ、
ท่า
このお方は
ท่านผู้นี้คือ
海王神様だ。
ท่านไคโอชิน
すべての海王様たちの
เป็นเทพของท่านไคโอนะครับ
神だ。
เออ
ああ、聞いたことあるぞ。
เออ เคยได้ยินจากท่านไคโออยู่นะ
海王様から。海王神。
ไคโอชิน
おめえが海王神様か。
นายคือท่านไคโอชินเหรอ
じゃあ、あんたの希望通り
งั้นก็ขอตอบสนองความต้องการของคุณแล้วกันครับ
なりますよ。
ถึงจะไม่รู้เหตุผลก็เถอะ
なんでかは知らないけれど。スーパーサイヤ人。
ซุปเปอร์ไซย่าเป็นซุปเปอร์ไซย่าที่หนีเหนือขีดจำกัดนั่นไปอีก
おまけにさらにその壁を越えたスーパーサイヤ人にまでなってあげましょうか。
เป็นของแถมให้เอาไหมล่ะ ฮะ
何？
อะไรนะ
さらに壁を？
เหนือขีดจำกัดงั้นเหรอ
つっ
ย่า มีการย้อมผมด้วยนะเย็ดเคผมยาวขึ้น ไอ้นั่นมันคืออะไรนะ
凄まじいエネルギー。
พลังมหาศาลเลย
あいつだ。
เจ้าหมอนั่น โกโกฮัง
変身した
แปลงร่างเหรอไม่
ごはんくんが、ま、
ไม่น่า
まさか、
ไม่น่าเชื่อเลย
まさか。
ว่าแปลงร่างได้
いただくぞ、あのエネルギーを。
ขอรับพลังนั่นแหละนะ
しっかり抑えろよ、スポポビッチ。
จับไว้ให้ดีนะเว้ยซูเปอร์โปวิท
おう。
โอ้
はあ。
มาว่ะมาแล้ว
なんだ貴様ら。
อะไรพวกแก เฮ้ยโอ้เอาโดนโถโดนโถแล้วดูวะน่ะ เออโอ้โหโอ้อ๋อมันโถดูพลังนะฮะ อ้าว เชี่ยเลย
よし、目いっぱいエネルギーは吸い込んだ。
เจ๋งไปแล้ว เจ๋งไปเลย ดูดูพลังมาเต็มที่แล้วไปละ
行くぞ。
อ้าว ไอ้เชี่ยเอ้า โกหังหมอบเลยนะ
まだです。まだ何もしないで。
ยังครับ อย่าเพิ่งทำ
大丈夫。
อย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ
孫悟飯さんは
ไม่เป็นไรครับ
キビトがすぐ元に戻します。
คิบิโตะจะพาคุณทรงโกหังไปดูแลเอง
これからあの二人に気づかれないよう
เดี๋ยวจะแอบตามสองคนนั้นไปไม่ให้รู้ตัวนะครับ
こっそり後をつけます。もしよろしければ
ถ้า
私と一緒に
ถ้าทำไมน่าเกลียด
あなたたちも来てください。
พวกคุณก็ตามมาด้วยนะครับ
とても助かります。
จะช่วยได้มากเลย ไปแล้วจ้าฮะ
どうするよ、
ก็ทำไงดีละ
悟空。
goku
ほら、ついていくさ。
ฉันจะตามไป
あの界王神様が助かるっつってんだからよ。
ก็ทั้งไคโอชินบอกนั่นบอกว่า พวกเราจะต้องช่วยได้นี่นาแต่อยากแต่อยากรู้ว่าทำอะไรถึงมากลายเป็นเรื่องแบบนี้ได้
それにこうなったわけを絶対知りてえかんな。じゃあ
ถ้างั้น
俺も行こうかな。
ฉันก็จะไปด้วยดีไหมนะ
ふざけるなカカロット。
อย่ามาล้อเล่นนะคาคารอต
俺たちの対決はどうなったんだ。
แต่เราของเราสองคนล่ะฮะ
でもよ、
แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาจะมาทำอะไรอย่างนั้นไม่ใช่เหรอ
今それどこじゃねえんじゃねえか。
ごまかすな。
อย่ามากบเกลื่อน
俺は海王神だかなんだか知らないが、あんな奴のことなんかどうでもいい。
ฉันไม่รู้หรอกว่าเจ้าน่าเป็นไคโอชินหรือเป็นอะไรอ่ะ หมอนั่นจะเป็นยังไงก็ช่าง
貴様と一対一の決着をつけたいだけだ。そのために
ฉันแค่อยากจะตัดสินตัวต่อตัวกับนายเท่านั้น ฉันถึงมาร่วมการแข่งขัน
こんなくだらない大会にまで来たんだぞ。
ที่ไม่เข้าท่าเพื่ออะไรสักอย่างเลย
わかったわかった。
เข้าใจแล้ว
天下一武道会じゃなくても
ทำให้ศึกชิงเจ้ายุทธภพ
後で絶対試合してやっから。
เดี๋ยวจะแข่งทีหลังก็ได้นะ
くそったれ。
บ้าเอ้ย
貴様は一日しかこの世界にいられないんだろう。
มันอยู่โลกนี้ได้แค่วันเดียวไม่ใช่หรือไง
だったらおめえもついてこいよ。
งั้นนายก็ตามมาสิไปเล่นกันทางนู้นเลย
向こうでやろうぜ。
行くぞ。
<laughs> ไปเลยนะ ไปแล้วจ้า ผมพูดไปนะฮะ
ご飯のこと任して本当にいいんだな。
ฝากฝากโกฮังไว้คงไม่เป็นไรแน่นะอืม
大丈夫だ。孫悟飯を回復させたら
เดี๋ยวทำให้ซุนโกฮังเฟื่อแล้วเดี๋ยวฉันจะรีบตามไปด้วยนะ
すぐに私も行く。多分孫悟飯も行くと思う。
คิดว่าซุนโกฮังก็น่าจะไปด้วยแหละ
くそ。
น้อยอ๋อไอตัว vegeta ก็ไปนะครับ เล่นมาครึ่งชั่วโมงไม่มีให้กูไม่แทบจะไม่ได้ขยับเลยนอกจากต้นเกมไอ้เหี้ย
おーい。
ทั้งเกมเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
やはり来ていただけましたね。
อ่าคิดว่าแล้วว่าต้องตามมาด้วย
助かります。
โชคดีจัง
あなたたちの力も借りなければ、
ถ้าไม่ขอความช่วยเหลือจากพวกคุณ
おそらく勝てない。
เราเราอาจจะชนะไม่ได้นะครับ
勝てねえって
เอาชนะไม่ได้เหรอ
あんな二人にか？
สองคนนั่นน่ะเหรอ
いいえ、
ไม่ใช่ครับ
あの二人は
สองคนนั้นแค่ถูกใช้งานเท่านั้นเองครับ
ただ利用されているだけです。ずる賢い魔導士に。
โดยพ่อมดเจ้าเล่ห์
ま、
พ่อ
魔導士？
พ่อมดเหรอ
はい。
ครับ
地球では
ในอดีตการครั้งที่มนุษย์โลก
やっと人類がにほんの足で歩き始めたほどの昔、
เพิ่งจะเริ่มเดินด้วยสองขาได้
宇宙の彼方に
ในจักรวาลไกลโพ้นมีพ่อมดชั่วร้ายที่ชื่อว่า
ビビディという極悪な魔導士がいました。
บีบีดี้
ある日ビビディは
วันหนึ่งบีบีดี้เนี่ยได้สร้างสุดยอดสัตว์ประหลาดขึ้นมาโดยบังเอิญ
偶然からとんでもない怪物を作り出してしまいました。ブーという
มันเป็นจอมมารที่น่าสะพรึงกลัวที่มีชื่อว่าบลูนะครับ
とてつもなく恐ろしい魔人です。たった数年で
ดาวหลายร้อยดวงถูกเปลี่ยนเป็นดาวแห่งความตายในเพียงไม่กี่ปี
何百という星が死の星に変えられてしまいました。魔人ブーの凄まじさは
ความน่ากลัวของจอมมารบลูนั้นแม้แต่บีบีดี้ผู้สร้างก็ยังควบคุมลำบาก
作ったビビディですら手を焼くほどでした。魔人ブーを一時的に封印して
ขณะที่ต้องผนึกไม่ให้จอมมารบลูเคลื่อนไหวได้ไปสักพักหนึ่งเลยครับ
動けなくしておいたくらいです。その隙に
พวกเราใช้จังหวะนี้กำจัดบีบีดี้ได้แต่ว่านะ
ビビディを倒すことができたのですが、魔導士ビビディには
พ่อมดบีบีดี้นั้นมีลูกครับ
子供がいたのです。親と同じ邪心を持った魔導士バビディが。
มันคือ พ่อมดบีบีดี้ผู้มีจิตใจชั่วร้ายเหี้ยอะไรกูงงเนี่ย อ่านไม่ทันเลย โอเครู้ยังเออ
もういいぞ、孫悟飯。
ไม่เป็นไรแล้วซุนโกฮัง เอ๊ะ
治ってる。
หายแล้วเหรอ
一緒に来るがいい。
อ๋อ มาด้วยกันสิ
何もかも話してやろう。
เดี๋ยวจะเล่าทุกอย่างให้ฟังเอง
あ。
หืม
私も一緒に行っていい？
ให้ฉันไปด้วยได้ไหม
いっぱいあるの、
มีเรื่องอยากจะรู้มากมายเลย
知りたいことが。お願い。
ขอร้องละ
うん。
อืม
危なくなったら
สัญญาได้ไหมว่าถ้าเกิดอันตราย
絶対逃げるって約束できる？
จะต้องหนีไปทันทีนะ
うん。
อืม
わかった。
เข้าใจแล้ว
行こう。
ไปกันเถอะ ไปแล้วจ้า บีเดียวก็ไปด้วย โอ้โห กูแทบไม่ได้ขยับตัวละครเลยไอสัตว์ เกมนี้
魔人ブー
ซอมมันบูงั้นเหรอครับอย่างนี้นี่เอง
ですか。なるほど、そんなことが。
มีเรื่องอย่างนั้นเกิดขึ้นด้วย
でも、
แล้วซุปเปอร์โป้กับยามูเข้าร่วมศึกชิงเจ้ายุทธภพเพื่อ
スポポビッチとヤムーは何のために武道会に？
เพื่ออะไรเหรอครับ
長い間封じ込められていた魔人ブーを蘇らせるためには、
การปลุกจอมมารบูที่ถูกผนึกไว้เป็นเวลานาน จะเป็นต้องใช้พลังบริสุทธิ์ปริมาณมหาศาลน่ะ
汚れていない巨大なエネルギーが必要らしい。そこで武道会にあの二人をよこしたのだ。
เลยส่งสองคนนั้นเข้าศึก ชิงเจ้ายุทธภพ
それよりこのスピードでは追いつけない。
เออนี่ความเร็วเท่านี้เนี่ย ตามเราตามไม่ทันหรอกนะ
もう少しスピードを上げるぞ。
เร็วความเร็วขึ้น เร่งความเร็วขึ้นอีกไออีกหน่อยแล้วกัน
私には
ฉันเร็วกว่านี้ไม่ไหวแล้วล่ะ
これ以上は無理よ。
やっぱり
อ่างั้นกลับไปก่อนเลยก็ได้นะ
帰った方がいいよ。
มันน่าจะอันตรายกว่าที่คิดเยอะเลยน่ะ
想像よりずっとヤバそうだ。
そうするしかなさそうね。
ก็คงต้องเป็นอย่างนั้นสินะ
残念だけど。
มันน่าเสียดายจังเลย
でもこれで分かったわ。
แต่ว่าเท่านี้ก็รู้แล้วล่ะ คนที่กำจัดเซลล์น่ะไม่ใช่พ่อของฉันสินะ
セルを倒したのは私のパパじゃないわ。あなたたちね。
มันคือพวกนายใช่ไหม มัน
それは。
มัน มัน มันก็
やぱり。
จริงจริงๆด้วย
私だってどう考えてもちょっと変だなって思ってたんだから。
ฉันน่ะ คิดอีกมันก็รู้สึกแปลกๆมันมันก็แปลกๆอยู่ดีที่ไอ้ทีนี้ชัดเลยโอ้โห
これですっきりしたわ。頑張ってね、ごはんくん。
สู้ๆนะโกฮังคง
魔導士バビディってやつを倒して
กำจัดเจ้าพ่อมดที่ชื่อบาบิดี้และช่วยทุกคนนะ
みんなを助けて。
うん。
อืม ขอโทษนะเป็นหวัดนะฮะโอ้โหลิ้นไอไอไอตัวจมูกแบบไม่ค่อยดี
死なないでね、
อย่าตายนะ
ごはんくん。
โกฮังโอเค
無事帰ってこられたら
ถ้ากลับมาโดยปลอดภัย
デートとかしたいから。
แล้วอยากไปเดทด้วยน่ะอย่าเคอยากไปเดทด้วยกันมา
もういいか。では海王神様たちに追いつくぞ。
พอฮะพอหรือยัง งั้นพอตามถ้าไคโอชินไปไปแล้วนะ
はい、
ครับ
すみませんでした。
ขอโทษครับ พุ่งมาแล้วจ้า โอ้ โอ้โหโหกูแทบไม่ได้ ขยับตัวละครเลยไอ้เหี้ย อืม เขาจะได้รับเกียรติจากรางวัลชนะเลิศเนาะ มาว่ะพ่อมดบาบิดี้ ที่นี่ที่ไหนเนี่ยอันดับแรกเลยเนี่ย ครึ่งชั่วโมงแล้วกูแทบไม่ได้ขยับเลยอ่านแต่บทสนทนาเนี่ยเกมนี้
バビディ、
บะบะไอ้บาบิดี้
どんなやつだろ
นี่มันเป็นคนแบบไหนนะ
う。よし、
อ๋อเอาละรีบตามทุกคน
急いでお父さんたちに追いつこう。
ตามคุณพ่อไปดีกว่า โอเคครับผมสำหรับ part นี้ Dragonball Z คาโรก็ต้องไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะกูไม่ได้เล่นเหี้ยอะไรเลยนะครับผม <laughs> ไม่ได้ขยับเลยนอกจากตอนแรกควบคุมโกทังนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยว part หน้าเราจะไปหาพ่อมดบาบิดี้กันแล้วนะครับผม part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ